วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมของ Nintendo Switch นะครับ เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าตัวไหนใช้ด้วยกันได้ไม่ได้นะครับ ติดตามได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ตัวแรกเลยก็คงจะเป็น Thin Case นะครับ เพื่อนๆน่าจะโดนป้ายยาซื้อมาตอนเวลาเราซื้อเครื่องใหม่ถูกไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับก็คือจุกยางอนาล็อกนะครับผม ตัวจุกยางอนาล็อกมันจะทำให้เรา control ได้ดีนะครับ ก็แนะนำยี่ห้อนี้เลยนะครับ เอามาใส่กับอุปกรณ์เสริมทั้งหลายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Dobe นะครับ เนื่องจากว่าไซส์ของเขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใส่ไม่ได้นะครับนะอ่ะเราลองมาดู Thin Case กันนะครับตัวเคสที่ดีนะครับ มันยังต้องต่อกับ dock ได้ dock ของผมผมก็ ใส่ตัวพัดลมเสริมเข้าไปนะครับทำให้มันระบายความร้อนนะครับ เพราะ Nintendo มักจะมีปัญหาเรื่องเวลาเล่นเราเครื่องร้อนนะครับผมก็เลยมีอุปกรณ์เสริมก็คือติดตัวพัดลมเอาไว้นะครับจริงๆตัวพัดลมมันก็จะช่วยได้ถ้าเพื่อนๆเปิดแอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดพัดลมระบายอากาศหรือว่าไม่ได้เปิดนะครับ การมีใบพัดช่วยอ่ามันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอากาศข้างๆด้วยนะครับ ว่าร้อนหรือเป็นยังไง อ่านี่ครับ Thin Case Thin Case ถ้าใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะใส่ได้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเคสที่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่าใส่แล้วต้องคอยถอดคอยใส่นะครับ ก็คงจะไม่เหมาะวัน Thin Case มันก็จะสามารถทำให้ใส่ได้เลยนะครับพอดีผมไม่ได้เสียบปลั๊กมันก็เลยอ่าไม่ได้ตัดไปที่ทีวีโหมดนะครับ อ่าทีนี้พอเราได้ตัว Thin Case มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเคสอย่างบางนะครับ อีกอันนึงก็คือตัว อ่าตอนนี้นะครับบลูทูธนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้กับอ่า Nintendo Switch ที่ทำให้มันสามารถเปิดเสียงโดยที่ต่อกับหูฟังบลูทูธได้นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เจอคือพอใส่ Thin Case แล้วมันใช้กันไม่ได้ครับวันเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องมีทางเลือกก็คือ เราอาจจะหาตัวแจ็คหรือว่าตัวขั้วต่อมันนะครับ มาต่อเสริมขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำให้ตัวบลูทูธของเราสามารถใช้งานได้ต่อขั้วเข้ากันได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะติดเคสนะครับอ่าถึงตอนนี้ผมก็สามารถเปิดลำโพงบลูทูธได้แล้วนะครับ จริงๆผมก็มีลำโพงมีเครื่องหูฟังอยู่หลายแบบนะครับ แต่ว่าใช้ตัวนี้ให้เพื่อนๆเห็นแล้วกัน เพราะว่าตัวมันชิ้นใหญ่ดีนะครับ ใช้ของคอก็จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นได้ชัดว่าตอนนี้มันต่อเข้าบลูทูธได้ละนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำเลยนะครับ ก็คือ ตัว อุปกรณ์เสริมนะครับ ในเรื่องของปรับเสียงก็คือเจ้า DAC Amp ใครที่เป็นคอหูฟังนะครับ คอ player ต่างๆนะครับ น่าจะเคยเห็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เสียบไปเพื่อทำให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับว่า Nintendo Switch ถึงแม้มันจะมีขั้ว ยู เอส บี ซี นะครับ แต่ว่าพอเราเอาไอ้ตัวหางหนูตัวนี้นะครับ หรือว่า DAC Amp ขนาดเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปปรากฏว่ามันไม่ทำงานนะครับวันสรุปง่ายก็คือถ้าเพื่อนๆจะใช้หูฟังแบบ สามจุดห้า เพื่อนๆก็ต้องไปต่อที่ขั้วของมันนะครับ จะต่อออกทาง ยู เอส บี อันนี้ไม่ได้นะครับวันใครมี DAC Amp ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ กลับมาที่ Joy-Con กันดีกว่านะครับปัญหา Joy-Con ส่วนใหญ่เริ่มจากตรงนี้นะครับ Setting นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยตั้งกันนะครับเราต้องมานะครับตรง Setting นะครับแล้วเราก็มาเลือกตรงอัปเดตนะครับ Joy-Con ที่แถมมากับเครื่องนะครับมันอัปเดตได้นะครับถ้าอัปเดตเราจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่อัปเดตอย่าลืมกดอัปเดตก่อนนะครับ ทุกๆครั้งที่มีปัญหาให้ลองอัปเดตก่อนพออัปเดตเสร็จแล้วลองมา calibrate ดูนะครับก็คือลองตั้งค่าของมันดูว่าจอยของเรามันเดินเองไปไหมมันค่าศูนย์ของมันหรือว่าตำแหน่งของมันมันเดินเองหรือว่ามันเอียงหรือว่ามันเป็นอะไรนะครับวันถ้าเกิดสมมติถ้า Joy-Con ของเพื่อนๆค้างนะครับลองมาแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนแต่ถ้ากลับกันนะครับถ้าเกิดมันแก้แล้วมันไม่หายนะครับก็ใช้วิธีนี้เลยครับผมอย่าเพิ่งไปแกะนะครับให้ปิดเครื่องก่อนนะครับพอเพื่อนๆปิดเครื่อง Nintendo Switch ละเราก็ใช้น้ำยาที่หาได้ง่ายๆเลยครับก็คือน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้แหละครับผมเพื่อนๆลองดูตรงแกนอนาล็อกมันเห็นไหมฮะมันจะมียางเล็กๆหุ้มอยู่นะครับตรงนี้ครับขี้ฝุ่นมันจะชอบเข้าไปเราก็ใช้ไอ้เจ้าน้ำยาตัวนี้แหละครับผมฉีดเข้าไปนะครับฉีดไปประมาณฟุดๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับวันกระป๋องนึงใช้ได้ยาวนานนะครับแทบจะทั้งชีวิตของ Nintendo Switch เลยนะครับวันตัวนี้นะครับเราก็ฉีดเข้าไปนะครับ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับมันเหมือนกับเป็นการทำความสะอาดนะครับทำให้ตัวอนาล็อกมันไม่เดินเองหรือว่าไม่ค้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปแกะมันนะครับถ้าเราไม่มีความรู้ทางช่างหรือว่าไม่มีอะไรลองใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ดูก่อนนะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับตอนนี้ผมกำลังทำพ่นฟุดๆให้อนาล็อกด้านขวาคราวนี้เรามาทำตัวด้านซ้ายมั้งนะครับทำเหมือนกันนะครับผมนะเราก็ฉีดเข้าไปฟุดๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวตัวอนาล็อกของเรานะครับก็จะอยู่กับเรานานๆไม่เดินเองนะครับกลับกันถ้าเกิดสมมุติถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาว่าอืมทำแล้วพอผ่านไปไม่กี่เดือนเดี๋ยวมันก็เดินเองอีกละบางทีใช้ใช้ไปมันก็เบื่อนะครับ มันถ้าเจอแบบนี้เพื่อนๆอาจจะต้อง ลองใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปทางเลือกอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับน้ำยาตัวนี้ควรจะพกติดตัวเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เล่น Nintendo Switch นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเอาไว้แก้ปัญหา Joy-Con เดินค้างโดยเฉพาะเลย อ่ะทีนี้เราลองกลับมาดูที่เจ้า Joy-Con กันนะครับว่าแต่ละข้างมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวของมันนะครับส่งสัญญาณบลูทูธนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่โบราณเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเกิดเราเทียบกับจอยที่เรามีนะครับอ่าอย่างตัวนี้จะเป็น Hori Grip นะครับอ่าเราจะสังเกตว่า Joy-Con เนี่ยครับผมมันจะมีให้ครบถ้าเทียบกับ Hori Grip หรือว่า Grip อย่างอื่นๆนะครับหรือว่า controller อื่นๆนะครับเหตุผลก็คือตัวของมันนะครับเรียกได้ว่าจำลองมาจาก ตัวเครื่อง Wii เมื่อก่อนเลยที่ใช้ motion นะครับสามารถขยับเคลื่อนไหวเราถือไปเต้นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอช ดี Rumble นะครับเวลาเราเล่นเกมยกตัวอย่างเช่นเกมบางเกมนะครับเวลามันสั่นมันจะสั่นแบบรู้สึกเลยว่าการสั่นของมันนี้แบบมีรายละเอียดนะครับทีนี้ Joy-Con ด้านขวานะครับมันก็จะต่างกับด้านซ้ายเพราะว่าด้านขวามันจะมีตัวสแกนด้วยนะครับแล้วก็มีตัว อินฟราเรดด้วยนะครับเอาไว้ เล่นกับเกมบางเกมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกจอยเสริมเราก็จะสังเกตว่าบางทีมันจะตัดฟังก์ชันบางตัวออกไปนะครับ อ่ะทีนี้เราลองกลับมาดูนะครับ อย่างถ้าตัวของ Dobe นะครับสังเกตว่า ตัว Dobe นะครับก็จะเป็นจอยอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมกันเมื่อเทียบกับตัว Hori ที่เมื่อกี้ผมถือนะครับสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวมันดีหรือมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับไม่มีตัวไหนดีที่สุดนะครับตัวที่ดีของคนคนนึงอาจจะแย่กับอีกตัวก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เจอคือ Thin Case นะครับติดนะครับใส่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมอย่าลืมนะครับเคสที่เราเคยใส่ไว้อยู่นะครับใส่กันไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Hori นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Dobe นะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับต้องถอดเคสออกก็ได้เวลาต้องลาเคสเคสบางแล้วนะครับเคสบางใสนะครับใส่ไว้เพื่อกันรอยอย่างเดียวเองนะครับแต่ว่ามันกันกระแทกอะไรไม่ได้นะครับเป็นพลาสติกบางๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมคงจะต้องแกะเคสออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมา test ให้เพื่อนๆดูกันอ่ะตอนนี้แกะเคสออกแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้ผมใช้ Hori นะครับจอย Hori จะเป็นจอยที่ดีนะครับข้อดีก็คือจับจะหนักมือมากๆแล้วก็น้ำหนักเบานะครับผมชอบใช้ตัวนี้นะนะครับข้อจำกัดมันก็มีนะครับก็คือมันสแกนไม่ได้มันเอียงเครื่องเต้นรำอะไรไม่ได้นะครับแล้วมันก็ไม่สั่นนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าพูดถึงการบังคับทั่วๆไปอ่าผมก็ชอบใช้ตัวนี้มากกว่านะครับมันน้ำหนักเบาแล้วก็จับถนัดมือแน่นอนพอมันไม่ได้ไปใส่อุปกรณ์เสริมอะไรมันเป็นตัวเครื่องของ Nintendo Switch เดิมๆแสดงว่าถ้าเกิดเราจะต่อบลูทูธก็เสียบได้เลยนะครับเพราะว่าอ่ามันไม่มีตัวเคสมาเกะกะละแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวเกนกิหรือว่าตัวที่ใช้ต่อเชื่อมบลูทูธนะครับเราก็จะสามารถใส่เข้าไปได้ทันทีนะครับกับอุปกรณ์เสริมชุดนี้นะครับวันชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมใช้บ่อยๆนะครับมันสะดวกดีเวลาเล่นกันนะครับเล่นข้างนอกสถานที่ อ่ะเรามาดูตัวนี้มั่งนะครับเจ้า Dobe นะครับ Dobe ตัวนี้นะครับเขาก็จะต่อเข้ากับตัวแจ็ค ยู เอส อ่า ยู เอส บี นะครับข้างล่างนะครับ อ่าตัวปุ่มนะครับก็คล้ายๆกับตัว Hori นะครับแต่ว่าจุดแตกต่างก็คือไอตัวปุ่มกากบาทรู้สึกมันจะแข็งกว่านะครับแต่โดยรวมถ้าถามว่าตัวไหนคุณสมบัติดีกว่าก็ต้องบอกว่าไอตัวนี้นะครับมันมีระบบสั่นที่สั่นเหมือนคอนโซลนะครับเล่นเกมแล้วก็สั่นสนุกเลยอย่างเวลาผมเล่นเกมขับรถอะไรเงี้ยนะครับเวลาสั่นนี่แบบสั่นสนุกเลยนะครับอ่าแต่ว่าพอมันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอมันมีระบบต่างๆปุ๊บนะครับตัวแพดของมันก็เลยค่อนข้างจะหนักแล้วก็ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับวันถ้าเกิดสมมติถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าใหญ่ประมาณไหนลองนึกถึงเพื่อนๆอุ้มปูอุ้มเต่าหรือว่าอุ้มก้อนหินนะครับสองมืออย่างนั้นนะนะครับน้ำหนักก็ ประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะทีนี้พอมันมีตัวที่มันเป็น ยู เอส บี ถามว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเราเสียบสายนะครับสาย power สายชาร์จนะครับถามว่าถ้าเกิดเราใส่เสียบสายชาร์จอย่างนี้เป็นยังไงอ่าเห็นไหมฮะเสียบไปเล่นไปก็ได้นะครับก็ทำงานได้ปกตินะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เรากังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราใช้ตัว ยู เอส บี ตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วปุ่มอื่นๆจะใช้ได้ไหมนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าว่ามันจะใช้ไม่ได้คือมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่ามันมีข้อประหลาดอย่างหนึ่งนะครับ อ่าสิ่งที่ผมเจอตอนนี้นะครับก็คืออ่าเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้นะครับอ่าก่อนอื่นนะครับผมลองเปิดดูก่อนนะครับอ่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ อ่านะครับผมเราสามารถใช้งานได้ปกติทั่วๆไปนะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับถ้าเกิดผมลองใช้กับเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Brain Age นะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอผมเปิดเกม ลองดูครับผมกดปุ่ม Home <laughs> กดไม่ได้นะครับออกจากเกมไม่ได้แย่แล้วครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวโดบนะครับก็ต้องบอกเขาก่อนว่าตัวนี้มันไม่ใช่ Official นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งอาจจะมีปัญหาประหลาดๆแต่ถามว่าเราถือสาเขาไหมมันก็ไม่ได้ปัญหาร้ายแรงอะไรนะครับถ้าเทียบกับคุณสมบัติที่เราอยากได้จากมันก็คือราคาถูกแล้วก็ของแถมเยอะแล้วก็อุปกรณ์คุณภาพนะครับเพราะยี่ห้อนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดคือถ้าเพื่อนๆอยากได้จอยเบาๆก็อาจจะอาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ให้มันสั่นให้มันทำอะไรต่างๆก็ได้นะครับอ่ะเรามาดู Hori Hori เขาเป็น Official นะครับก็คือถ้าเน้นการบังคับทั่วๆไปกับจับถนัดมือ แล้วตัดฟังก์ชันออกไปนะครับสังเกตกด Home กดได้เลยนะครับนะแต่ว่าจอยพวกนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่ายังไงก็ตามนะครับตัวที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นจอยคอนนี่แหละนะครับอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอ่าจอยทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นแบบนี้เวลาเราเล่นเกมมือถือถูกไหมฮะอ่ามันก็คือไอตัวที่บางทีเวลาเราอ่าเล่นเกมในมือถือ หรือว่าเราไปซื้อพวก emulator ในตัวเครื่อง Play Store นะครับอ่าหรือว่าเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือบางทีเราอยากได้จอยมาบังคับนะครับเพราะตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราบังคับจับได้ง่ายนะครับ Nintendo Switch เขาก็มีอุปกรณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับอ่าเพราะมันจะสามารถปรับองศาปรับอะไรต่างๆได้ ตอนนี้ผมใช้ตัวของ GameSir นะครับ ก็คือเป็นจอยที่อ่า ผมว่ามันจับถนัดมือดีนะนะครับรุ่นนี้นะครับมันไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ อ่าทีนี้ลองกลับมาดูที่ตัวของ Switch บ้างดีกว่านะครับ Nintendo Switch นะครับเขาก็มีอุปกรณ์เสริมตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกที่จะใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้มันมีข้อดีหรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับเราลองมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆจะเห็นแกนมันเห็นไหมฮะมันดูบอบบางนะครับเอาจริงๆเลยนะครับถ้าไม่ติดอะไรนะครับผมห่วงไอ้ตัวที่มันล็อกกับตัวเครื่องนี่แหละครับผมเห็นขาที่มันล็อกกับตัวจอยมันดูเป็นพลาสติกนะครับถ้ามันเป็นโลหะหรือว่ามันทำได้แข็งแรงแบบอของจอยอันนี้เรามาเทียบกันดูนะครับอันนี้เป็นจอยมือถือนะครับจอยเกมมือถือสังเกตว่ามันดูความแข็งแรงมันต่างกันเลยแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมว่า Nintendo Switch มันเครื่องมันค่อนข้างจะใหญ่หนักมันไม่ใช่มือถือมันคือแท็บเล็ตเล็กๆตัวหนึ่งถูกไหมฮะอ่าวันถ้าเกิดสมมติถ้าไอ้ตรงนี้มันหักไปนี่แบบเล่นไปคงจะร้องไห้เลยถ้ามันหล่นลงมาเครื่องเสียนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับทีนี้ตัว Joy Pro ของผมนะครับตัวนี้ต้องใช้กับ Joy Pro นะครับ Joy Pro ก็คือ controller เสริมที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับอ่าตัว Joy Pro พอผมใส่ยางอนาล็อกไปนะครับใส่ยางไปปุ๊บไม่ใช่ยางอนาล็อกครับยางหุ้มซิลิโคนนะครับมีทั้งยางอนาล็อกที่เป็นตัวยกนิ้วแล้วก็ซิลิโคนอ่าใส่ไม่ได้นะครับผมต้องแกะซิลิโคนออกนะครับ ทีนี้พอผมเอาซิลิโคนออกเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูละนะครับว่าไอ้จอยเดิมๆนะครับที่เราเสียบกันไปนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับถ้าประกอบร่างแล้วมันจะใช้งานเป็นไงทาดานะครับประกอบร่างแล้วครับสวยงามนะครับแต่ย้ำอีกทีนะครับว่าตัวระบบมันผมห่วงมากๆเรื่องข้อต่อนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมซื้อมาแล้วได้ใช้ไหมอ่าก็ เอามา เปิดให้เพื่อนๆดูแบบนี้แหละครับผมตัวแกนของมันนะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับแต่ว่าคุณภาพมันก็ตามราคานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานจริงจังก็ระมัดระวังสักหน่อยนะครับว่าเวลาเราเล่นเกิดถ้าเกิดสมมติถ้าอุปกรณ์มันรองรับน้ำหนักไม่ได้แล้วมันหล่นลงมาหรือเสียขึ้นมาแย่เลยนะครับ อันตัวนี้นะครับถึงแม้มันจะดูไอเดียสวยนะครับแต่ว่าการใช้งานก็ต้องระมัดระวังนะครับถามว่าหนักไหมหนักนะครับหนักแบบไม่คุ้นมือเพราะว่าตัวน้ำหนักมันมันอุ้มไว้กับจอยนะครับนะอยู่ที่จอยโปรเลยนะครับทีนี้เราลองกลับมาดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเรามีจอยที่เทียบเคียงจอยโปรนะครับอย่างจอยคิงคอง นะครับ ตัวคูริคิดนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าถ้าเกิดสมมติถ้าจอยตัวนี้เป็นยังไงคูริคิดตัวนี้ดีนะครับทำได้แทบจะทุกอย่างที่จอยโปรทำได้เลยแล้วราคาถูกนะครับเอาไปใช้กับพวกอ่า Android ได้ด้วยนะครับใช้กับมือถือก็ได้แต่พอผมจะเอาอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาใส่นะครับอ่าใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวจอยตัวตัวนี้นะครับมันมันเหมือนกับว่ารูปร่างมันมันเหมือนกับคล้ายๆกับจอยโปรของ Nintendo ก็จริงแต่ว่ามันไม่เหมือนเปียบนะครับมันก็เลยใช้ไม่ได้ มาลองดูเวลาพกพาบ้างนะครับอ่ะสมมติผมใช้ตัวเดิมๆของเขานะครับแล้วผมก็จะพกพาผมแนะนำกระเป๋าแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าระมัดระวังเวลาเราใส่กระเป๋าแล้วมันไปกดแกนอนาล็อกนะครับสาเหตุหนึ่งที่พอมันกดแกนค้างไว้แช่นานๆนะครับบางทีก็เกิดทำให้อนาล็อกมันค้างนะครับวันถ้าไม่จำเป็นนะครับก็อย่าไปใส่ในกระเป๋าที่มันแคบเกินไปเพราะว่ามันจะบีบแกนแล้วสุดท้ายถ้ามันโชคร้ายนะครับแกนมันจะค้างแล้วก็กลายเป็นว่า การบังคับจะเสียเลยอ่าพอผมเอา Hori ไปใส่นะครับใส่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องรู้ไว้นะครับว่าถ้าเราเลือกที่จะเสริมอุปกรณ์เข้าไปที่ไม่ใช่รูปแบบเดิมๆตามกล่อง อุปกรณ์เสริมบางตัวมันจะเริ่มใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับบางทีเราก็จะสงสัยว่าทำไมมันไม่โทรคุยกันนะครับวันตัวนี้เราก็ต้องใช้กระเป๋าของทาง Hori ของเขานะครับวันกระเป๋าของทาง Hori เขาก็ดีตรงที่ว่าเขาจะเว้าปุ่มไว้ต่างๆละนะครับทำให้เวลาเราปิดมานะครับวางแล้วสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวซิปตัวตัวระบบต่างๆนะครับเขาก็ปูไว้อย่างดีเลยนะครับอ่าอย่างน้อยๆนะครับเวลากระเป๋ามันลงไปนะครับมันก็ปลอดภัยกับอุปกรณ์ของเราเวลาเราถือไปเล่นข้างนอกนะครับอ่าหรืออย่างกรณีของตัวโดบนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาขึ้นมานะครับวันตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเอาตัวโดบไปใส่กับกระเป๋า Hori แน่นอนนะครับมันคงยังไม่เข้านะครับเพราะว่าปุ่มเขาทำมาคนละตำแหน่งกันวันผมก็ต้องเอากระเป๋าของตัวโดบใส่กับตัวโดบนะครับอ่าวันเดี๋ยวผมเอากระเป๋าของเขามาใส่นะครับอ่านี่ครับกระเป๋าของเขา วัสดุทำดีนะครับทำรายละเอียดได้สวยเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกว่ากระเป๋าของตัวไหนก็ใช้กับตัวนั้นดีกว่านะครับ อย่าไปใช้สลับกันเพราะว่าปัญหาคือถ้าแกนอนาล็อกมัน มันค้างขึ้นมาทีนี้ถ้าแก้ไขได้ก็โอเคแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้เรื่องใหญ่เลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็เป็นกระเป๋าของตัวโดบนะครับ ปิดกั้นสวยงามเลยนะครับ ปิดได้สนิทเลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็มีอุปกรณ์เสริมเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยอดวิวน้อยมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับรีวิวพลีชีพชุดนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ